สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับพันธุ์จิ้งหรีด ถือว่า พันธุ์จิ้งหรีดตอนนี้วิวัฒนาการได้ดีเท่าที่ควรนะคะ จากที่น้านิดเริ่มเลี้ยงมาพอสมควร แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยมันจะมีในเรื่องของพันธุ์ที่สามารถแยกย่อยออกได้เป็นทั้งหมดสามพันธุ์ที่น้านิดแยกนะสำหรับพันธุ์จิ้งหรีดนะคะ ตอนนี้เราคุยกันถึงเรื่องพันธุ์จิ้งหรีดน้านิดแยกได้สาม สามพันย่อยๆนะพันธุ์แรกก็คือ จิ้งหรีดพันธุ์ทองดำ แล้วก็พันธุ์ที่สองจะเป็นจิ้งหรีดผสมดำแดง นะส่วนพันธุ์ที่สามจะเป็นพันธุ์ทองแดง เท่าที่น้านิดสังเกต แล้วก็เลี้ยงมาระยะหนึ่ง จิ้งหรีดพันธุ์ทองดำจะเป็นพันธุ์ตั้งต้น ตั้งต้นในที่นี้หมายถึงสมมุติเราไปซื้อพันธุ์ไข่จิ้งหรีดพันธุ์ทองดำมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยฟักออกมาร้อยตัวเป็นทองดำทั้งร้อยตัวเลย นะให้คำว่าเป็นพันธุ์ตั้งต้น ทีนี้เราเลี้ยงไปเรื่อยๆโดยการที่เราเอาพันธุ์ทองดำเนี่ยแหละค่ะ ทำพันธุ์อยู่ตลอดนะเก็บออกแล้วก็ทำพันธุ์ทำพันธุ์ทำพันธุ์ ทีนี้จากที่เป็นทองดำ จะเริ่มกลายพันธุ์ จะมีปีกแดงปนเข้ามา แต่ยังคงมีปีกดำอยู่ ซึ่งอันนี้เรียกว่าพันธุ์ผสมดำแดง นะฮะสังเกตที่ปีกเขา ถ้าปีกทองดำก็คือจะสีดำหมดเลยถ้าปีกผสมดำแดงก็จะมีทั้งดำทั้งดำและแดงอยู่บนปีก เป็นการกลายพันธุ์ของพันธุ์ทองดำ ซึ่งน่าจะเกิดจากธรรมชาติ ของสายพันธุ์เองที่ เป็นเหมือน ยีนนะคะยีนด้อยเนื่องจากว่าถ้าเราเลี้ยงรุ่นเดียวเลยแล้วไม่ทำการพัฒนาสายพันธุ์ไม่ตัดสายพันธุ์ออก ไม่ตัดเลือดชิดออก พันธุ์เขาจะด้อยลงด้อยลงเรื่อยๆจากทองดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเหลือทองดำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็จะลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆ จนกระทั่งกลายเป็นผสมดำแดงที่ไม่มีปีกดำอยู่เลย นะคะนี่คือพันธุ์ที่สอง นะทีนี้ถ้าเราเลี้ยงพันธุ์ผสมดำแดง เลี้ยงต่อไปเรื่อยๆ เอาพันธุ์เดิมเรื่อยๆไม่ทำการตัดชิด ไม่ทำการพัฒนาสายพันธุ์ นะเลี้ยงไปยาวเลย ตัวผสมดำแดงนะคะเมื่อผ่านไปหลายรุ่นจะกลายเป็นพันธุ์ทองแดง พันธุ์ทองแดงก็คือปีกจะแดงเลยทีเนี้ย ไม่มีสีดำอมเลยเป็นปีกแดงหมดเลย นะคะ ทีนี้ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอจิ้งหรีดตัวเล็กแคะแกนเราจะเจอที่รุ่นที่เป็นทองแดงเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่เลย ฉะนั้นน้านิดก็เลยสรุปว่า พันธุ์จิ้งหรีด จริงๆอ่ะ มันจะเป็นสามสายพันธุ์ เกิดจากการที่เขากลายพันธุ์ นะคะทีเนี้ยถ้าเราอยากจะได้จิ้งหรีด พันธุ์ที่ อ่ะอย่างอย่างเราอยากได้ทองดำ เปอร์เซ็นต์สูงหรือทองดำร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ตลอดเนี่ย เราก็ต้องทำการคัดเลือกสายพันธุ์ค่ะเพื่อนๆ เหมือนที่บอกเขาเป็นพันธุ์เดียวกันเลี้ยงไปนานๆเขาก็จะกลายพันธุ์ฉะนั้นเวลาที่เราเลี้ยงแต่ละรุ่นเราต้องคอยคัดตัวที่ เลี้ยงดำมีแดงปนเราต้องคัดแดงออก นะฮะเสร็จแล้วเราก็เอาพันธุ์ทองดำจากที่อื่นมาตัดชิดเราไว้ เราทำแบบนี้อยู่ตลอดตลอด สายพันธุ์ก็จะไม่กลายพันธุ์ นะเขาก็จะยังคงเป็นพันธุ์ทองดำตอนนี้สำหรับท่านไหนที่ชอบพันธุ์ทองดำนะคะ ส่วนพันธุ์ทองแดง ทำง่าย เนื่องจากว่า พันธุ์ทองดำเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็จะเป็นพันธุ์ผสมถูกไหม ผสมเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็จะเป็นทองแดง สองพันเนี้ยไม่ต้องทำอะไรมากปล่อยให้เขาไขว้สายพันธุ์ แต่ระวังแค่ว่าเราต้องคอยตัดเลือดชิด เนื่องจากการใช้พันธุ์เดิมอยู่บ่อยๆอยู่หลายๆรุ่น มันจะทำให้สายพันธุ์นั้นอ่อนแอ ไม่ทนทานต่อโรคเสี่ยงเกิดโรคท้องน้ำแมลงตัวไม่โตตัวแคะแกนเปอร์เซ็นต์ตายเยอะ นะคะตัวนี้ยังคงให้ความสำคัญในเรื่องของการตัดเลือดชิดด้วย นะหวังว่าคลิปนี้ หลายๆท่านโดยเฉพาะน้องใหม่จะเริ่มเข้าใจนะคะว่าจิ้งหรีดเองอ่ะตอนนี้ณปัจจุบันจะมีอยู่ทั้งหมดสามสายพันธุ์ แต่ สามสายพันธุ์เนี้ย เป็นพันธุ์ตั้งต้นเป็นพันธุ์ที่มาจากสายเดียวกัน คล้ายๆกับเป็นต้นไม้ต้นเดียวกันนี่แหละแต่แตกกิ่งออกไป แล้วแต่ว่ากิ่งใหญ่กิ่งเล็ก